ถ้าทำขายตลาดนัดนะคะ มันต้องคุมต้นทุนไม่ให้แพง ก็ควรจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองดีๆ ที่มันออกใสๆ แต่ถ้าทำรับประทานเองก็แนะนำน้ำมันสลัด น้ำมันรำข้าวก็ใช้ได้ แต่ว่าต้นทุนสูงไง มันมี สองสาม ยี่ห้อในแมคโครนะคะ พาเมซาน อ่ะ พาโมล่าหรือเปล่า เออ อันนั้นก็ใช้ได้ นมข้นหวานเนี่ยตัวที่เราทำแล้วหอมดีที่สุดเนี่ยก็ก็คงจะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ กับพวกเอ่อที่เขาชงนมอะคาร์เนชั่นก็ได้ผู้ชื่อเนาะเขาจะใส่เกินไปแล้วคาร์เนชั่นมีสองสูตรสูตรสูตรของคาร์เนชั่นเขาจะเป็นไขมันปาล์มกับนมตามะลินมตาหมีมันมันจะเป็นหัวนมอะค่ะทำจากนมสดเป็นหางนมที่เหลือจากการที่เขาทำเนยเข้ากระบวนการทำเป็นนมข้นหวานดังนั้นความหอมของนมตาหมีกับตามะลิเขาจะโอเคนะคะ